สวัสดีครับผมเฮโดช่อง Thai Family ครับ วันนี้ผมจะพูดภาษาไทยครับ วันนี้ผมและครอบครัวอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ครับ ที่นี่แฟนผมยังมานานแล้ว แต่ไม่มีเวลาพามา เพราะว่าอยู่งาน แต่ ช่วงนี้ไม่งาน สนใจมากๆเลย
Yeah. ชอบมากๆโรงแรม
เออ ทำไมมืด
มีสตาร์ด้วย
อ๋อ
I think โชว์ได้
ไปไปไป เออ ยังไงชอบโรงแรมก็ยังไง
ชอบโรงแรม
อืม
อาป้าจองให้ทุกเดือนเลย
ทุกเดือนเนาะ
Look at the baby what I can see.
อ๋อ on on.
โอ้ยจองอิน
อืม
ฟิตเนสอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ ก็ลุก เดดพู อ๋อดิฟิตเนส
อู้สวย
โอ้
สวยมาก
อัปปาเพเหรอ
อืม
เฮ้เจ๊กี้ มาที่นี่
อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ คือออกมาเดินเล่นข้างนอก วิวสวยมากเลย ค่ะตรงนี้ที่เห็นมันเป็นสะพานกระจกใสนะคะ คาดว่าตอนกลางวันน่าจะถ่ายรูปสวย หมูน้อยของเรามาชอบไหมลูก โอ้ สวยมากเลย ว้าย มันสะเทือนด้วย เฮ้ยเหมือนมันสั่นด้วยอ่ะ เฮ้ย ฟิลได้มากเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลย สวยมากเลย ไม่มีคนด้วย มันฝนตกด้วยวันเนี้ย เดี๋ยวไปหาอาป้าก่อนนะ
อันนี้อะไรอันนี้ หน้าเหรอ
Breakfast ไง
อ๋อ
อาหารเช้า
อาหารเช้า
ใช่ อาหารเช้ากินที่นี่
อืม ที่นี่อะไร ที่นี่ว่ายน้ำเหรอ
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเหรอ
สวนน้ำ
อ๋อ
อยากเล่น tomorrow
ฮะ
tomorrow
โอเค
ลูกเลยสนุกมาก
อืม
วิว สวย Good for relax
ใช่ Yes. โอ้เงียบเงียบเลยเออเงียบเลย
เงียบเงียบ ที่แล้ว
ใช่ที่แล้ว
ไม่เห็นมืด
ใช่เหรอ
I try already.
อ๋อ
I come already together Jeong In.
อ๋อ ใช่เหรอ
สวย
ใช่
น้อยกลัว
กลัว ทำไมกลัว 무서워? 왜 무서워? <laughs> เออ
โตแค่นี้
เออ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร กลัวอะไรอ่ะกลัวที่ไหน
แย่สวยไอ้ยิ่งกว่าเทกูจับมึงว่ะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยใช่กลัวแล้วถ้ายังไงไม่กลัว <laughs> จริงแน่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเอามาอยู่นี่ เอามาอยู่นี่
정인이 무서워? 무서워? 아빠도 무서워. <laughs>
ใช่ Tomorrow come again.
어. ใช่
If you รู้เว้นรถมาอีก
อืมถ้ารถมา
ใช่ you ไม่ feeling เหรอ
นี่เหรอ ถ้าไม่เห็นไม่เห็นไม่กลัว เนาะโอ้
ไม่อะไรหรอกกลับแล้ว กลัวทำไม
정인아, 밥 먹으러 가자. 어, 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 어.
อืม อะไรเหรอ
<laughs> ดิ้นทำไม <laughs> เออ 밥 먹으러 가자.
ทุกเฟซยังกี่โมง
어.
มาหามาแล้ว
밥 먹으러 가자. 가자, 가자. 음.
ดีเลยลูก อารมณ์ดีอ่ะหนูขี้
เออ 가자. 가자, 가자. 아, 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 아. 어.
กินโยเกิร์ต <laughs> ทำไม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
สตรอเบอรี่ กินไหมเหรอกินอยู่เหรอ
อืม อืม <laughs> เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้เปรี้ยวเหรอ
อืม
เช้งไหม
อืม
โอ้ อืม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย more than my coffee อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพา Jeong In นะคะ ไปห้อง Kids Room ก็คือห้องเด็กเล่นนะคะ เห็นเขาบอกว่าห้องเด็กเล่นที่นี้นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวฝนกำลังพา Jeong In ไปดู คือค่อนข้างชอบ ไม่ใช่ค่อนข้างสิต้องบอกว่าชอบที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับครอบครัวแล้วมีครบทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งสวนน้ำขนาดย่อม มีห้องเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาถึงแล้ว
อ๋อ Jeong In ชอบมากๆเลยครับ
ฮ่า
น้องนะระวังโดนน้องนะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คือพวกเราก็มาอยู่กันที่ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ตั้งใจว่าจะโชว์วิวทะเลนะคะ ข้างหลังนี่เป็นวิวสวยมากเลย เป็นวิวที่เห็นทั่วพัทยาเลย แต่ว่ามันสะท้อนแสงนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาถ่ายอีกมุมหนึ่งแทน ค่ะ ก็สำหรับที่นี่นะคะ คือประทับใจมาก เพราะว่า คือถ้าเป็นมาเป็นครอบครัวจะดีกว่า เพราะว่าเป็นสถานที่แบบสำหรับครอบครัวค่ะ สำหรับพวกมีสระว่ายน้ำเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เล่น แล้วก็พ่อแม่ก็จะมีพวกสไลเดอร์เหมือนเขาทำเป็นสวนน้ำ แล้วก็ จะมีห้องเด็กเล่นนะคะ ห้องเด็กเล่น แล้วก็จะสามารถเดินทะลุลงไปเทอร์มินอลไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ คือฝนชอบมากเลย กับคือถึงจะอยู่ที่พัทยาแต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวใช่ไหมจากกีเหมือนเรามาเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ อืม
แบบไม่เหมือนมันแบบเหมือน ตื่นเต้นมันว้าวอะค่ะ แล้วก็แบบดีอย่างตรงที่แบบว่าช่วงนี้นะคะ คือรัฐบาลเขาจะช่วยเรา 40% ก็สามารถมาใช้สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยได้
ได้
ค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบพักผ่อนกันครอบครัวเฉยๆอะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย